สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะวันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสับไพ่เนาะตัดออกมาครึ่งหนึ่งแล้วก็อ่านเหมือนเดิมดูซิว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของใครอะไรยังไงนะคะ มาดูกัน วันนี้เค้กใช้ Tarot of the New Vision นะคะ ตามที่เห็นเลยนะ เป็นแบบไพ่สำรับเล็กนะคะ ดูซิวันนี้เรื่องราวจะเป็นประมาณไหน อืม เขาตัดสินใจไม่ได้ คือเลือกไม่ได้เลยว่า จะเอายังไงดี เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะ เปลี่ยนความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งดีไหม หรือว่าจะเป็นแค่เท่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ ในขณะที่ตัวคุณนะคะ คุณเคยพยายามในความสัมพันธ์นี้มาเยอะแล้วนะคะ เคยแล้ว คือทำมาเยอะแล้ว เหลือแค่เขาแล้วแหละที่เขาจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะงั้นตอนนี้เนี่ยเครู้สึกว่าคุณน่ะเหมือนกับ เอ่อใจก็ยังยังสนใจเขาอยู่นะ แต่ว่าคุณน่าจะเหมือนให้เวลาไปกับเพื่อนหรือว่างานมากกว่านะคะ มากกว่าที่จะไปโฟกัสที่เรื่องเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อในอดีตอะเครู้สึกว่าคือช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณพยายามทักหาเขาพยายามคุยกับเขาพยายามทำดีทุกอย่างอะก็คุณรักเขาไง คิดออกว่าแบบก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่เขาดูดูเหมือนกับ สมมุติเนาะในความสัมพันธ์เนี้ยถ้าถ้าให้เป็นเกณฑ์อะคุณให้เขาไปประมาณแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ เขาให้คุณกลับมาแค่แบบ สามสิบ อย่างเงี้ย หรือหรือคุณให้ไป แปดสิบ เขาให้กลับมาแค่ ยี่สิบ ประมาณเนี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนกับ give and take มันไม่เท่ากัน คุณก็เลยพักก่อน ขอพักใจนิดนึง <laughs> อืม เขาก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะ เพราะอะไรรู้ไหม เขาคิดถึงความ ความเหมาะสม ความเข้ากันได้ ความในสายตาคนอื่น คนอื่นมองยังไง แล้วถ้าเราสองคนอยู่ดีเปิดตัวคบกัน มันจะเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ มีเรื่องของนิสัยด้วย มันเป็นที่ความคิดเขานะ คือถ้าคุณสงสัยว่าคุณพยายามไปทั้งหมดเนี่ย ทำดีทั้งหมดเขาไม่เคยเห็นเลยเหรอ คือเขาเห็นค่ะ คุณ คุณไม่ได้ทำอะไรผิด เค้กได้ energy คือคุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แล้วคุณทำดีมาก ทำดีแล้วนะคะ แต่มันอยู่ที่ความคิดเขา ความคิดทัศนคติหรือการ การเลือกของเขาอะค่ะ มัน มันค่อนข้าง เอ่อ อาจจะซับซ้อนด้วย แล้วก็อาจจะคิดเยอะ คิดเยอะไปหมดเลยนะคะ เนี่ย คิดเยอะไปหมดเลย นึกถึงคน เอ่อ เมถุนอย่างเงี้ย ตุลอย่างเงี้ยนะคะ คือคิดเยอะมาก เลือกอยู่นั่นแหละ อะไรประมาณเนี้ย แล้วคุณอะ คุณทำดีแล้วนะคะ แล้วก็ถ้ายังมีใจที่จะทำต่อ เค้กก็มองว่าทำได้ แต่ตามไพ่เนี่ย เจ็ดไม้เนี่ย คือพยายามมามากแล้ว แล้วเหนื่อยมากแล้ว นั่นเองนะคะ อืม คุณรู้สึกไหมว่าแล้วทำไมเขาถึง ถึงแบบยักยักเยอะๆเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าถ้าไม่รักกันก็บอกตรงๆสิจะได้ไป ไม่พัฒนาก็ก็จบไปเลิกคุยกันไปเลิกกันจบไปอะไรอย่างเงี้ยเออทำไมไม่จบสักทีเมื่อคุณจะไปเขาก็จะดึงคุณไว้ นั่นเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขามีความรู้สึกให้กับคุณ คือเห็นไหมว่า แท่นที่นั่งเนี่ยค่ะ เป็นหันหลังให้เนาะเหมือนเก้าอี้หันหลังให้คุณถูกไหมแต่จริงๆอ่ะเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ถือถ้วยคัพอยู่หมายความว่าคือมีความรู้สึกดีๆให้แหละแต่โชว์ให้เห็นแค่นิดเดียว เหมือนที่เค้กบอกอ่ะคุณให้ไปแปดสิบเขาให้มายี่สิบอย่างเงี้ยคุณก็จะเห็นแค่ว่าเอ้าเขามีใจแค่ยี่สิบอ่ะไอ้การมีใจนั้นน่ะมันอาจจะหมายถึง ก็แค่รู้สึกดีไม่ได้รักอ่ะก็ก็ชอบแหละแต่ไม่ได้มากพอจะคบอะไรเงี้ยคือมันทำให้คุณรู้สึกสับสนว่า เขาอะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณบ้างหรือเปล่า ซึ่งก็ไม่เคยบอกเลยเวลาผ่านไปแค่ไหนเนี่ยอ่ะอย่างเช่นตัวคุณไปเขาเรียกเลยนะ มีการดูดวงว่าเมื่อนั้นเมื่อนี้ตอนนั้นเดือนนั้นเดือนนี้เขาจะบอกรักบอกชอบนั่นนี่นี่เขามีความรู้สึกให้คุณนะแต่เขาแค่ไม่บอก เขาไม่บอกเขาไม่พูดไม่ take action นะคะคิดคิดคิดวนๆอยู่ในหัวอืม มันมีเรื่องบางอย่างที่เขารู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขามันยังไม่เคลียร์หมายความว่า การ เขาเรียกอะไรเป้าหมายในชีวิตหรือเปล่าหรือเป็นเรื่องของนิสัยเรื่องของการเงิน เรื่องของหน้าที่การงานหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่คุณสองคนยังไม่ได้ตกลงกันแบบเคลียร์ๆค่ะว่าเขาต้องการอะไรเขาต้องการ เอ บี ซี ดี คุณต้องการ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ยมันเหมือนกันไหมมีอะไรที่เหมือนกันบ้าง คุณอาจจะรู้สึกว่าก็ก็คุยสิทำไมเขาไม่มาพยายามคุยกับคุณล่ะทำไมถึงไม่แบบเปิดใจ จะได้ เขาเรียกอะไรจะได้สนทนากันอะจะได้แบบโซเล่คำนี้มาจากไหนจะได้โซเล่กัน <laughs> จะได้มีการพูดคุยว่าอ่ะตกลงเธอชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วถ้าเราคบกันอะมันจะดีอย่างนั้นจริงๆไหมดีอย่างนี้จริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ย เอ่อมีแต่คุณอะที่อยากคุยอยากจะปรับความเข้าใจอยากจะ เหมือนก็อยากได้อะไรต้องการอะไรก็พูดมาสิเราจะได้ปรับถ้าเราปรับได้เราก็ปรับปรับไม่ได้ก็จะบอกตรงๆอะไรอย่างเงี้ยคือคุณน่ะพร้อมที่จะคุยมากพร้อมพร้อมลุยมากในความสัมพันธ์เนี้ย อืม อ๋อ คือเขาอะค่ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสำเร็จเท่านั้นหมายความว่าคบแล้วไม่อยากเลิกไม่อยากเลิกอีกแล้ว ถ้าถ้าคบกับคุณครั้งเนี้ย เขาอยากให้มันไปถึงฝั่งฝันอาจจะหมายถึงฝันเขาคืออะไรล่ะอย่างเงี้ยถึงที่เค้กบอกไปก่อนหน้านี้คือต้องคุยกันว่าฝันเขาคืออะไรฝันคือได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไม่ต้องแต่งงานก็ได้หรืออ่ะได้แต่งงานแล้วมีลูกอ่ะย้ายไปอยู่บ้านเขานะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคือต้องต้องคุยก่อนหน้านี้เหมือนที่เค้กพูดไปอะค่ะ คราวนี้เนี่ย ตัวเขาอะไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันล้มเหลวซึ่งเช่นเดียวกันกับคุณคุณพร้อมที่จะให้แบบให้ทั้งเวลาให้เงินให้ความรู้สึก อ่าให้เขาเรียกนะความพยายามในการเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณให้เยอะกว่าเขาอีกตามไพ่อ่ะอืม คุณเองก็พร้อมเหมือนกัน เพราะงั้นในความสัมพันธ์เนี้ยช้าเพราะอะไร เพราะเขาค่ะ เพราะความคิดที่อยู่นั่นไง เพราะความคิดที่อยู่ในหัวเขาทั้งนั้นเลย เพราะงั้นระหว่างเนี้ยที่คุณทำได้ก็คือถ้ายังอยากรอเขายังอยากมีใจให้เขาอย่างเงี้ยก็ ก็ค่อยๆไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ต้องก็ต้องรออะรอหมายถึงว่ารอให้คนคนนี้เลิกนอนคิดอะไรอย่างเงี้ยก่อน คิดนี่คิดคือเรื่องอะไรเค้กพูดไปแล้วตอนแรกถูกไหมแล้วก็เพิ่มเติมมาก็คือ มันเป็นเรื่องของการคิดจริงจังคนคนนี้คิดหลายตลบมากเลยนะ น่าจะเป็นคนธาตุลมจริงๆแหละ แบบมีธาตุลมอยู่เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์อย่างเงี้ยค่ะเมถุนตุลกุมอะไรอย่างเงี้ยว่าไป อืม คุณทำได้แค่ ประคองความสัมพันธ์ คือเคยทำอะไรไว้ก็ก็ทำประมาณนั้นแหละ แต่ไม่ต้องพยายามเยอะกว่านี้แล้ว คือคุณเขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว ไม่ใช่เขาไม่เห็น ก็ระหว่างเนี้ยก็เหมือนกับ เคยทำดีน่ารักกับเขายังไงก็เออก็ทำต่อไป ถ้ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงแล้วคุณไม่ได้เหนื่อยคุณก็ทำต่อได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าจะให้รอไปถึงชาติไหนอย่างเงี้ย เออ คุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วอยากมีแฟน งั้นคุณก็จำเป็นที่จะต้องเลิกกับเขา เลิกคุยกับเขา ถอยออกมาทำใจ แล้วก็ move on ไปหาคนอื่น คำถามเค้กคือคุณทำได้ไหมล่ะ ถ้ายังทำไม่ได้ ตอนนี้ที่ทำได้ก็คือรักเขาไปแบบนี้แหละ ถ้าคุณไม่ได้เหนื่อย ไม่ได้ทุกข์นะคะ อืม อ่า มีอีก มีอีกอย่างหนึ่ง คนคนนี้ต้องการให้ เครู้สึกว่าเขาน่าจะมีหน้าที่การงานที่โอเคแล้วแหละ แต่ว่าตามไพ่เนี่ยอยากมีเงินมากกว่านี้ เขาอยากมี stability ในเรื่องของเงินนะคะ อยากมีเงินมากกว่านี้ ไม่ว่าตอนนี้จะมีเท่าไหร่อยากมีมากกว่านี้ อยากมั่นคงในเรื่องของการเงิน อยากมีอิสระ อยากแบบว่าถ้าคบกับคุณจริงจังเปิดตัว คบไปสักพักอาจแต่งงานจะได้มีการแบบซื้อบ้านย้ายเข้ามีการอยากมีเงินอ่ะ จะได้ provide ให้คนที่รัก ให้ครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้ในขณะที่ตัวคุณน่ะทำได้แค่ชิวๆในระหว่างที่ตัวเขาทำอะไรของเขานะคะ มันเป็นเรื่องของ divine timing นะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของ เอ่อ เวลาที่จักจักรวาลมีการกำหนดไว้แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม หลายๆครั้ง ถ้าหากว่า เขาหายไปตอบแชทน้อย ไม่ค่อยอ่าน ไม่ค่อยว่าง นั่นคือ นั่นคือยุ่งนะคะ ทำงานหาเงินแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้มีคนอื่นนะ ในขณะที่ฝั่งคุณน่ะ เค้กรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ อืม ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้นะ แต่เค้กว่าใจคุณน่ะค่อนข้างเชื่อใจเขาพอสมควร เพราะไพ่มันกลับหัวแบบนี้หมายความว่าคุณเชื่อใจว่าเขาอ่ะ ไม่ได้นอกลู่นอกทาง แล้วเขาไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ประมาณนี้ค่ะ อัน อันนี้คือใน ในความรู้สึกคุณนะ เพราะเค้ก เค้กเองก็รู้สึกว่าคุณน่ะรู้จักเขาในระดับหนึ่ง รู้จักนิสัยอะค่ะ เออ มันก็เลยเหมือนกับไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม เขาไม่หาเรื่องใส่ตัวแน่นอนนะคะ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ แล้วก็หาเรื่องใส่ตัวหมายความว่าไง ถ้าเขาไปมีคนอื่นหรือไปคุยคนอื่น ถ้าคุณจับได้ความสัมพันธ์นี้มีปัญหา เพราะงั้นน่ะเขาก็ไม่ทำไง เขาก็ไม่หาเรื่องใส่ตัวแน่นอน แค่ทำงานเขาก็เหนื่อยแล้วนะคะ กลับบ้านก็แบบนอนตายแล้ว อะไรประมาณนี้แบบนอนหมายถึงว่านอนแบบนอนสลบเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ตัวคุณเองก็ใช้ชีวิตทำอะไรของตัวเองไปเนาะ ไม่หาเรื่องดราม่าก็จะได้ไม่ ทั้งคู่ก็จะไม่เจ็บ ทั้งคู่ก็จะเหมือนกับประคับประคองความสัมพันธ์ไปพร้อมๆกันได้อะค่ะ มันมี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เขานะ ฝั่งเขานะคะ อาจจะมีเรื่องของ เคสขอแบ่งออกเป็นสองแบบแล้วกันนะคะ บางคนอาจจะตรงบาง เอ่อ ข้อแรก บางคนอาจจะตรงข้อสอง ข้อแรกนะคะ มี มีความลำบากในเรื่องของงาน ไม่มีคนช่วยเหลือเขา ไม่มีคน support เขา เขาต้องทำเองคนเดียว ทั้งที่เขาแบบ ไม่ว่าเขาจะตำแหน่งอะไรก็ตามอ่ะ มันเหมือนอยู่ตัวคนเดียวในที่ทำงานอ่ะ ทั้งที่มันมีคนอื่นช่วยก็ได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เรื่องแรกนะคะ มันเป็นความกังวลของเขานะ เรื่องที่สอง คนเก่าของเขาเข้ามาวุ่นวาย แบบกลับเข้ามาในชีวิตอยู่ดีๆก็เอาทักมาสุขสันต์วันเกิดอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เขาลำบากใจนะคะ นิดนึงลำบากใจ ตัวคุณเองอ่ะ อาจจะมีช่วงเวลานี้แหละที่เขาอาจจะเครียดหรืออะไรเงี้ย ช่วงเนี้ย เนี่ยค่ะ เป็นช่วงเขาเรียกช่วงที่มันยากที่สุดในความสัมพันธ์น่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณน้อยใจ <laughs> หรือคุณอาจจะรู้สึก ก็ ก็มันก็มาจากน้อยใจแหละที่ว่า เออ แล้วถ้าแฟนเก่าเขามาคุย แล้วถ้า อ่ะ เขาอาจจะเล่าให้คุณฟัง หรือคุณอาจจะไปบังเอิญรู้เอง แล้วก็ เอ๊ะ แล้วถ้าเขากลับไปคบกันล่ะนั่นนี่ คุณก็จะเหมือนกับ เออ แล้วเราล่ะ เราเองก็สถานะก็ยังไม่ได้เลยนะ ตอนเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเป็นอะไรกันกับเขา เรายังสำคัญไหม อะไรเงี้ย มันจะเกิดอาการน้อยใจเกิดขึ้นนะคะ ซึ่ง อืม สิ่งที่คุณต้องการกับคนเนี้ย คือ เอาเป็นว่าถ้าคุณน้อยใจอ่ะ คุณลองพยายามฮึบหน่อย แล้วก็มองไปที่อนาคตว่าคุณต้องการความชัดเจนนะ ต้องการการแต่งงาน ต้องการจะมีลูกนะ คือต้องการจะมีกับคนคนนี้นะ เพราะงั้นน่ะ เอ่อ คิดการใหญ่ใจต้องนิ่งนะคะ เออ ประมาณนั้น ประมาณนั้น เออ อืม สำหรับเขาอ่ะ คนเก่านะคะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีผลต่อใจอยู่แล้วนะคะ จบไปแล้วในอดีตเคยรักก็จริง แต่ปัจจุบันไม่ได้รักแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกกับคุณเนาะ เพราะงั้นน่ะ คนเก่าคือไม่มีผลเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของงานในที่ทำงานน่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ เขาเป็นคนที่ทำได้อะ ไม่จำเป็นต้องพึ่งคนอื่นเขาก็ทำได้ แต่ว่าถามว่าถ้ามีคนอื่นคอยช่วยในเรื่องงานอย่างเงี้ยมันก็ดีกว่า แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนกับ อ่ะ ถ้าไม่ช่วยเขาก็ต้องทำเองคนเดียวอยู่ดี เพราะว่างานก็คืองานนะ จะให้ลาออกเหรอ มันก็ไม่ได้ถูกไหม เออ ประมาณนั้นนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เครู้สึกว่าคุณเหมือน เอาจริงๆก็รู้วิธีจัดการกับความรู้สึกตัวเองนะ คุณน่ะรู้ เพราะคุณก็รู้จักนิสัยเขาเนาะ แล้วเวลาที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบเงียบหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะเหมือนกับอ่ะโอเคไปหาอะไรทำของคุณ หรืออ่ะมานั่งดูดวงก็ได้ หรือว่าไปแบบ ไปทานข้าวเพื่อนข้างนอก ทำอะไรที่ตัวเองเป็นงานอดิเรกของตัวเองอะค่ะ ที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกสบายใจขึ้น แล้วก็ไม่มานั่งจิตตกกังวลเรื่องว่าเขาจะ ใจอ่อนไปกับใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่เอาจริงๆคุณรู้สึกนะว่าเราสร้างไปพร้อมๆกันไม่ได้หรอ ทำไมเขาต้องแบบอยากสร้างคนเดียวให้มันสำเร็จคนเดียว มันทำไปพร้อมกันก็ได้นี่อะไรอย่างเงี้ย แต่คือในฐานะ คือฝั่งเขามันเป็นพลังงานมัสคูลีนนะคะ ในฐานะพลังงานมัสคูลีนเนี่ย เขาอยากจะเป็น provider เป็นแบบคนที่เตรียมไว้ให้ เป็นคนที่มี เป็นคนที่พร้อม support อย่างเงี้ย เพราะงั้นน่ะ ความคิดของแต่ละฝั่งมันอาจจะไม่เหมือนกัน อันเนี้ยแนะนำนะ การพูดคุยกันมันสำคัญที่สุด แต่ว่าต่อให้บางคู่อ่ะมีการคุยปรับความเข้าใจกันในเรื่องทัศนคติเรื่องเหล่านี้แล้ว แต่ว่ามันอาจจะยังปรับไม่ได้ เพราะว่าต่างคนต่างก็รู้สึกว่าไม่สิ ฉันรู้สึกว่าอย่างเงี้ยมันดีกว่า ฉันรู้สึกอย่างนี้มันดีกว่า เพราะงั้นน่ะมันก็ต้องมีการคนละครึ่งทางค่ะ ประมาณนั้น นี่คือสิ่งที่เขาต้องการกับคุณเนาะ อย่างที่เค้กพูดไปนะคะ ก็คือสี่ไม้เนี่ย ไพ่ Soulmate Twin Flame เนาะ แต่งงานนะคะ เอ่อ แล้วตอนนั้นน่ะ เมื่อ commitment มาถึงการคบหาจริงจังอ่ะ คุณจะสบายใจแบบคุณจะโล่งเลย ถ้าคุณรู้สึกว่าเมื่อก่อนน้อย น้อยใจ ไม่เคยได้สถานะนั้นนี่เขาไม่เคยให้ของ ไม่เคยทำอะไรให้รู้สึกว่าชื่นใจเลยอะไรเงี้ย เนี่ยคุณจะแบบโล่งแบบโล่งอกเลยแบบ โอ๊ย ในที่สุด ในที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แค่เห็นนะว่ามีหลายๆคนน่ะที่เคยมาดูดวงเนาะ ทั้งดูดวงทั้งในวิดีโอ แล้วก็ดูดวงส่วนตัวนะคะ มีแบบพอเวลาผ่านไป หกเจ็ด เดือนหรือ แปด เดือน บางคน หนึ่ง ปีอย่างเงี้ย ก็ทักกลับมาบอกเค้กว่าเออได้คบจริงๆแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็อารมณ์ประมาณนี้แหละว่าเออโล่งแล้วนะ หลังจากที่คิดเยอะคิดมากน้อยใจมาตลอดนั่นนี่คือตอนนี้โล่งแล้วนะ แบบเออแล้วได้คบกับเขาแล้วนะคุณเค้กอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทักมาบอกเค้กก็แฮปปี้กับเขาด้วย <laughs> นี่ไงสิ่งที่เขาต้องการนะคะ ก็คือการ เป็นครอบครัวนั่นเองนะคะ นี่แล้วเขาต้องการครอบครัวแบบ Ten of Pentacles หมายความว่าต้องการครอบครัวแบบที่มั่นคงทางเรื่องของความรักและการเงิน คนคนนี้ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะคะ อาจจะเพราะสมัยนี้ด้วยมั้งปัจจุบันน่ะ การแต่งงานมีลูก การอยู่ในสังคมมันต้องใช้เงินน่ะ แต่เค้กไม่ได้หมายความว่าเงินมันคือทุกอย่าง แต่มันคือสิ่งที่จำเป็นนะคะ เป็นปัจจัยหนึ่งที่จำเป็น แล้ว คุณน่ะ ตัวคุณเองอ่ะ ให้คุณเป็น Queen of Pentacles อ่ะ ยังไงคนคนนี้ถ้าเขาจะคบกับคุณเขาก็ต้องอยากมีเงิน เค้กไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนที่เห็นแก่เงินหรือนั่นหรือนี่ แต่ด้วยไพ่ของ Queen of Pentacles เนี่ย เป็นคนที่อารมณ์แบบ High Maintenance นิดนึงอ่ะ แบบ High Maintenance แบบ เอ่อ ถ้าจะคบก็จะต้องมีนั่นมีนี่สักหน่อย ไม่ใช่แบบว่า เอ่อ ดูแลปกป้องคุณไม่ได้ หรือคุณหาเงินได้มากกว่าเขาอะไรเงี้ย คือมันไม่โอเค เออ ประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่พยายามอธิบาย คราวนี้ไพ่ของคุณได้ The Magician เนาะ ในขณะที่เมื่อมีการ settle down แต่งงานหรือมีการคบกันในระยะยาวอะค่ะ สิ่งที่เขาจะเตรียมก็คือความซื่อสัตย์ ความมั่นคงทางการเงินของครอบครัว นี่คือสิ่งที่คุณจะได้จากคนคนนี้ ในขณะที่กลับกันนะ ตัวคุณน่ะ คุณรักเขาอยู่แล้วเป็นทุนเดิมเนาะ คุณจะทำทุกอย่างเพื่อเพื่อครอบครัวทั้งหมดเลย คุณไม่ได้เน้นไปที่เงิน แต่คุณจะแบบเหมือนคล้ายๆแบบดูแลบ้าน จัดการเรื่องเสื้อผงเสื้อผ้า ดูแลลูก เรื่องอาหงอาหาร เรื่องสุขภาพเขา คุณจะจัดการทุกอย่าง The Magician คือคนที่ทำได้ทุกอย่างที่ใจต้องการ เออ ประมาณนั้นนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ว่าเขาจะทำอะไรนอกลู่นอกทาง ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะทำให้คุณเสียใจ ไม่ต้องห่วงว่าจะทำให้คุณเจ็บปวด เพราะเขาอะรอคอยวันที่จะได้แบบ เป็นคู่กันแบบนี้มาตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะแบบถาม ถามแบบถามนั่นถามนี่หรืออยู่ดีๆคุณอยากขี้หึงขึ้นมาแล้วมาแบบไหนขอดูมือถือหน่อย คุณก็จะได้ดูเขาก็จะเอาไปเลยอ่ะดูค่ะอยากดูอะไรดูดู เพราะเขาอะไม่ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรมหรือผิดต่อคุณต่อครอบครัวอยู่แล้วนะคะไพ่ใบสุดท้ายคือ King of Swords ชอบมาก Queen of Swords กับ King of Swords นะคะ ก็คือเป็นคู่กันนั่นเองนะคะ ก็คือนั่นแหละ Soulmate Twin Flame เนาะเออเดี๋ยวนี้ช่วงนี้เนี่ย Energy Soulmate Twin Flame มาแบบเยอะมากเลยเนาะเค้กเปิดไพ่เราได้แต่ Energy ประมาณนี้นะคะ ก็ฟังฟังกันไปก่อนอย่าเพิ่งเบื่อเนาะเอ่อไพ่ King of Swords เนี่ย เห็นไหมว่าเขาจะหันหลังให้คุณเนาะ <laughs> คนที่มันรู้ทันกันน่ะ คุณอาจจะแบบว่า เอ่อสมมติอ่ะเค้กสมมติเรื่องอะไรดี คุณคุยเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งอะว่าเนี่ยเรื่องนี้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เขาก็จะเออมันก็ประมาณนั้นประมาณนี้แหละ แต่จริงๆในใจเขาเขาเถียงคุณอยู่ <laughs> เถียงแบบงิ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 บแต่เบื้องเบื้องหน้าที่คุณได้เห็นด้วยตาเปล่า คุณจะเห็นแค่กำแพง <laughs> เขาจะแบบไม่สนใจไม่ทะเลาะด้วย ถ้าคุณแบบอยากทะเลาะอยากทะเลาะเขาจะแบบอืมอืมพูดไปพูดไปเขาจะแบบหูทวนลมไม่สนใจทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ คือหันหลังให้ให้คุณนะทะเลาะกับกำแพงอะไรอย่างเงี้ยก็ตลกดี โอเคประมาณนี้นะคะ อืมมี energy แค่ไม่รู้ว่า energy ฝั่งคุณเป็นยังไง แต่ energy energy ฝั่งคุณน่าจะเป็นเอ่อน่าจะมีพฤษภกรกฎนะคะ พฤษภกรกฎอืม ประมาณนี้หรือเป็นแบบธาตุน้ำไปเลยนะคะ แต่ฝั่งเขาอะเป็น energy ธาตุลม ธาตุลมแบบที่เมถุนตุลกุมหรือมีมังกรด้วยอะไรเงี้ยค่ะ มังกรสิงห์ ประมาณนี้นะคะ เป็นแบบ energy ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์น่ะนะ โอเค ขอบคุณมาก ๆ วันนี้ที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ